ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร และผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมงาน บ้านนาราตรี ครั้งที่ 38 วันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2559 ณ สนามโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร ติดต่อขอซื้อบัตรได้ที่โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร โทร 037 381 785 หรือ 086 830 3774
ด้วยดีตลอดมา ถิ่นศึกษาเราเลิศเรารื่นรม ไม้ดอกน่าชมร่มรื่นตื่นตา